我是 GreenSun 现在你们看孩子学汉语สวัสดีครับทุกคนตอนนี้คุณอยู่กับผม GreenSun นะครับผมอยู่กับรายการเด็กเกรียนเรียนจีนนะครับผมวันนี้ผมอยู่โฮสเทลนะครับผมในกรุงเทพเรามาดูกันว่าในโฮสเทลเนี่ยมีอะไรบ้างนะครับผมภาษาจีนเนี่ยพูดยังไงบ้างไปกันเลย โฮสเทลนะครับผมภาษาจีนพูดว่า
旅社旅社旅社อ่า旅社แปลว่าโฮสเทล
ต่อไปครับ空调นะครับผม 空调นะครับแปลว่าแอร์นะครับ 空调นะครับผม 空调นะครับ ต่อไปครับพัดลมภาษาจีนว่า风扇ครับ 风扇แปลว่าพัดลมนะครับ风扇ต่อไปล็อกเกอร์ครับ 柜子柜子อ่าล็อกเกอร์ภาษาจีนว่า柜子นะครับ เรามาดูไม้แขวนเสื้อครับ ไม้แขวนเสื้อภาษาจีนว่า 衣架衣架ไม้แขวนเสื้อภาษาจีนพูดว่า 衣架นะครับผม เรามาดูหมอนภาษาจีนกันบ้างนะครับ
พูดว่าเจิ่นโถ เจิ่นโถ หมอนภาษาจีนพูดว่าเจิ่นโถนะครับ
เรามาดูผ้าห่มที่อยู่ด้านล่างนะครับผมผ้าห่มภาษาจีนพูดว่า
เป้จือ เป้จือ
ส่วนด้านบนพูดว่ายี่จินอ่าผ้าเช็ดตัวภาษาจีนว่ายี่จินนะครับผม ยี่จินนะครับแปลว่าผ้าเช็ดตัวนะครับดูเตียงที่เรากำลังจะนอนนะครับผมเตียงภาษาจีนว่าฉวงครับฉวงฉวงแปลว่าเตียงนะครับ คีย์การ์ดภาษาจีนพูดว่าฝังขา อีกทีครับฝังขาอ่าคีย์การ์ดภาษาจีนว่าฝังขานะครับนี่แล้วเราก็มาอยู่ที่ห้องอาบน้ำนะครับห้องอาบน้ำภาษาจีนพูดว่า ยี่ชื่อนะครับผม ยี่ชื่อนะครับผมยี่ชื่อแปลว่าห้องอาบน้ำนั่นเองนะครับอ่า
ต่อไปนะครับไดร์เป่าผมภาษาจีนว่าชุยเฟิงจี ชุยเฟิงจี ชุยเฟิงจี แปลว่าไดร์เป่าผมครับ
ในโฮสเทลภาษาจีนก็จะมีอยู่ประมาณนี้นะที่จริงก็มีอีกเยอะเลยนะครับผมแต่ก็ผมจำได้ประมาณเท่านี้ <laughs> นะครับผมโอเค如果有错误นะครับผม我感到抱歉แปลว่าถ้าสมมติมีความผิดพลาดอะไรก็ขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับผมโอเคไว้โอกาสหน้าเจอกันใหม่ครับผมกับผม GreenSun สำหรับวันนี้ thank you for watching ครับ see you next time bye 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 ขอบคุณครับ谢谢谢谢。